ผมตัดสินใจที่จะรวยทั้งๆตอนที่ผมยังไม่รวยยังไม่มีตังค์ ผมไม่รู้หรอกว่ารวยเป็นยังไงนะตอนนั้น แต่ตายแบบยากจนเนี่ยไม่เอาเพราะฉะนั้น ไม่ได้อยากจน คนจนเป็นคนดีไหมดีก็มี นะแต่ว่าชีวิตมันไม่ได้ดีถ้าเรายากจน โอเคเป็นคนรวยก็เป็นคนดีได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกก่อน ในเมื่อคุณเลือก ที่จะตายแบบร่ำรวย ทีนี้เราก็ต้องมาหาหนทางว่า โอเค และเราจะร่ำรวยได้ยังไง เราค่อยหาวิธีแต่เราจะต้องเลือกก่อนเลือก ไม่ใช่ยอมรับชะตากรรมว่ากูเกิดมาจนแล้วก็ต้องตายแบบยากจน อันนั้นคุณได้สมหวังแน่ๆ นะไม่ว่าคุณจะ อยากรวยหรืออยากจนคุณก็จะสมหวัง นะเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจซะเลือกซะไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณรวยหรือยากจนคุณก็สมหวัง ถ้าคุณบอกว่าโอ้ฉันขอจนก็ได้ยินดีด้วยคุณจะสมหวัง แต่ถ้าใครเลือกว่าเอ้ย ฉันอยากตายแบบคนรวยคุณก็จะสมหวังเช่นเดียวกัน ไม่มีใครผิดใครถูก สมหวังทั้งคู่ โอเค